สวัสดีพี่น้องสวัสดีสุขสันเนี่ยินดี่ตอนหักเข้าสู่ซองบอกไก่นะพี่น้องบัวได้อึงพี่น้องเลยบยัวได้อึงบัวได้เขียดมันไปมันมันมัน,มนยังตกใหมนะ่เนาะมันเลยยังหมองมือแรกคนแหละเขียว้าี่ออกมือแรงเน,น,นี่ยขีดว้าสี่อ่อนก็สอบมือไปใส่เอาพี่น้องเนี่นยเยอะนี่นี่สีออกเป็นสีออกเป็นนั่น ออกไปสู่ไปส่วทอ่เจ่อยกับน้องเคยเล่าเนีน่ยแต่เราสิไปของแรงมันทางเพื่อนพี่น้องเอ้ยมองใส่หรถคันนี่ nha mình nhanh em bạn không mình nhanh leo nhanh nhanh 2 con nhanh nhanh 3 nhanh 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 3. nhanh 3 nhanh ကကျာအအာကွကိဧတနါတနို့ကေြေကေဣူောတရွေကောကံတာတိ

หลมเนนัหนังมนคันยอบบเเป็นยังเขียนขึ้นลรั่อย่ันย่งเอ็มขึ้นอีเออแรงไปเยอะปแไปที่ยัเมันไปแล้วเขียน่นมันบอกเดี๋็ตกบเอไปมุ้ห้อยไปนละเกียว่าโลหตว่าแต่ให้น้เคยไปเหรอว่าใช่ขับไปกับเบื้องังแต่นี้ S <S นอนเม no. ื่อยเมื่อยพดเชคือจะไ่ได้นอนหัวคนหัวเออเสียงามใช่ปะชุดอะไรลอยเดียวลอยเดียวเออองานี้กันของสีเหลืองะดอาหารกับพะหนุ่มพ้นต้มเปื่อขาดลงเออนตเจะขาดลงมือใหญ่เต็มได้ ได้ประมาณโล่ช่องโลดหนึ่งไปจังนอกเขาก็ได้ซิงห์ได้ได้อื่นได้อื่นาก็ได้ลายตัวเหลกเอก็ได้อื่นสองตัวพ่อื่นยาวตอหลกสิเรียสิได้ลายเนาะนี่สั่วอไเาัวมันือหมวอไปจบไปี่ยวโ้ยเขียนจัคืออ้าวเขินไขียนยากับบเก่บิน มันกายมแรงนะสิไปน้เนของแลงสเขาพอนอแม็กสิางได้ยงอื่นแล้เสือนได้เขาเขาเขาสิเอากระสอบเขได้ตัใส่เอาเออ <laughs> ไม,มอ่ได้พี่ดาวเลยนี่แต่เขียนมื <laughs> ออะไแลมันมันเ,เขียนกับมันปิ้งกับมันอยู่ไข่น,ขนคะคนตกไปคืนนอาคืนเอานร้ายเราขัดปีน,นอนขัดสบายตอนนี้ก็ วันน้าจะบวพนพิมาต,ตอนเช้าเพีอวครับวันเมื่อเที่ยงน,างน่าไปเมื่อคืนเนอหินทรายเขาจเอามาลงเสีเหตุกเ <นะ S 1> ส็ดหลักหัวเดีเ่เหรอเสดอันนั่นเดินบาน,นเ,ออเดินบานเออเสดบานบานส่งบานตีเนี่ยแล้วก็เดินตะกาอเนียนั่นเองเหลักหัวมันยือพ่อสำนันเออพฮะเออ หาก,กเหตุระกว่าก็ต้องย้ายขางหัวนะนี่ล้ก็จเมากองล่อยแล้วใครชิตเมื่อแรกหือีิมาเห็ดอันนั้นเห็ดเอ่อเดินบ้านตีบ้านทรงแล้วก็คนแรกเปิดองเงียน,น,น,งแนแล้ว,วปปแต่ทีมาถ่ายอัปเดตให้ทนทางสมาคมเสน่นเบิเดินเดินะาชิบเทจากงานได้วัดเพราะอโรงเงียนเขาปิด่องเขาเปิดทันทีแสดงว่าวันที่หา ก็นห้แม่เทมางสั่นมาหลหัวหัวหัวหลุดมาขึ้นท้องหัวไปมาหัวมาตบบ้าแม่เทว่ามาหลเอาหัวสั่นพูดัึงผู้แม่พูดทั้งติดเชิงเข้าห่วยดีได้หวัง เพื่อนมฮู่ค้เพื่อนและดินอันนี้เนาะปัดเอ่อแก้ขเ็นว่าปันคนโต้งนั่งแหงกับนเพื่อนเนี่ยลายจะเป็นหอยตีนคนอย่างของอย่างวกอิดในโว่างรโลดอย่าน้เอาหน้เฮือนสองทางโห้ีหายเน้าบานเลยแล้วมตีอนแล้ว ปีนี่จะกว้างก็เแล้วมืเปลือยได้นะมือโตมือเปลือยยุกเลย้มเขียนแต่ก็ขยนแซ่บแซ่บมีมันเลยอ่าถ้ามันเป็นเาเดียวก็ไปอย่กับฉันทำไมก็ไปไปกับสิ่งไปุับแมกไปแม่ดบแม่ก็เลยกต่เทียดแม่เวลาอายุแต่ก็ Manoa, mọi người. Maman lo, mẹ mùi đã cọc lên sau tối. Qua tranh em cưới cặp wooden hay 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 mọi người có thể là các cái à, một cái nhóm uh... của bạn của ừ. bạn à. à. của ừ. bạn của bạn. Hm. Hỏi là, hỏi là. Hỏi là. Hỏi là. Ừ là. Hỏi là. đấy là. mà à Hỏi là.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  ừ là. Ừ là. Hỏi là. Hỏi là. Hỏi บนตัวบันอยแ้วไมาป้มากวะปยังแขมนเปนต้ยังขีะยังขสิจะเป็นจกเว้นนนเาเว้นทางจะเป็นยังเตรงหน้าเนาะังเป็นเนาะอขึ้นกัยามบ่ขึ้กัยามกงบต้องาตะมานั้นาาเสดัานี่ มันเปลือนแห้งมันเห็ดม่นไ,ได้โอ้ดินอันนี้เดียวเขาไปในหวัดเหมือนกันเปืือนแห้งมันเหนะเียวนะมันเนียวแห้งอ,อากาศฮองนันเด็ดแก้เขียนปิ้งอันปิ้งเคียนเป็นสิตโงตอีกคนวันนี้นะไลย ตนี้วหมุนมวนไอเสียมือคยนคับมีดีเมือนเีเหมือเคออเมือนคยกแนี่วะเออแปลหมนแน่แปลเเกยีอเทียงคืนน่อยโกยันทีขี้ย่าไดม่มยันไปได้บบไม่เจอพระเออนีู่ดีปูดีเนาะนี่ยเซอยเกมันได้เนาะมวนแปลเคยนคับเลยนี่ตัเด็ไงแห่แฮ่ะกันแห่ nên <laughs> tới phần cười nữa, họ nó cũng là <cười> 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 một đi học cứ đi qua nọ cả, à, có bạn gọi có ไม่เหลื่อมข่าวได้เนาะเรือเรียกเคดโควิดอย่าจอยไปอีกอย่างหน่อมผมดำหมากน่อวมากสีหนอแดงนะบมมากด่หน่อมเดงส่วนหน่มักได้ผมดำนะแต่าแต่เขาเคยย้อมมาถงเท็งละหลายปีละเป็นหมักผมดำก่นจเอาหมักผมแดงอีก่นหย่อมแดงอีกพี่หน่องเลยไม่จัดจอคไม่เนาะ เนี่ยสาวกบเสือขนาดสีผมฉัือเดมวเดีอดจ่อยแหงเลยจ่อยแหงผมสือจ่อยให้แล้วไปเดินมคัตันลูกลกลกแ่นแโตะเนักน้ำนักเท่าไรน่ยไ้จัน้ำหูเลยูสั่งน้ำหนักกูบนัหวเห่าอจะละเอาหาที่จองหอ้สาหาใครมาคตันนะ มาขาอืมขายจอขายำหนักอะไรเจ้าหอดบอกายองสออ้ากับเคยติดซิงก็เถอพี่น้องคนเราเคยติดฉางน้ำหนักก็เถอติดซิงบ้านเราซิงซิงคือตาฉาง่นองตาางจะันโลงแหงคนหนงจะรู้สึกว่าตัวเองจอยย ้ขาแซบไม่ข้น่ขเก่าจาเก่าริบมามาัใจแล้วบัลุงเสันเอาบงุงอยนั้ผม่กินอยางนั้นเแหงสนโอ้ยคืเก่าพี่น้าเอ้ขคใจเนาะคใจคือเก่าเลยหานักสโมเดิอมีแหงสันเอาเออเ้าวัที่ใส่ยลสลบม้ามมือวางดีๆก่อนไ่เจ็บบ บเจบใส่สลมันใส่มันจะไปเจ็บกว่าแล้วบแต่าไ้ห้ากลามบเคยใส่ถ้าเทือเขาเส้นนี่ตลวตีไเปันงมันสีลูกโบก้ามบาลเลนโอ้อบเป็นยังเหา็มีแห้งกัเก่ายัดเยห่อยัานิดซื้อผมใส่แล้วใส่แล้วตัวสิกินเขาแสบแล้วก็นอนรับสบายหลังกายห้ามสิิกับปะเป่าตวกราดรักโบเคยใส่ถือไปหนึ่งบบเคยถือนล เดีอน้ำเกลือน้ำเกลือกระแสมีแห้งเหมือนกันคุณเขาแซ่เสมอแซแนนอนรับสบายใช้เสื่อพางกายห้องก็ะปีกระป๋อเก่าแบบเตยยำสามากกสีเบาอ่อ,อนเพี่น,นะสีแบบสดชื่นเลยบ่แต่หา้าบขึ้นจดสมมติถ้าห้ากินหญ้ยา,ายญ้าอเมก้าอเมกา้ออกาทีเจ้าฝากมาแต่มันหนออหัวเฮ้ยหนอกห้าเลยอ้วน วุ่นไปเนเลยนะครับวนวันนี้ัข้าจากคน,คนดเดียวของเฮาจ่อยบดเทือ <c oughs> ไม่จะคอยจอ่อยบดเชื้อแต่เออน้ออคอยนะพี่เป็นคนพี่เป็นคนขึ้นแบบร,ร่างกายเขาแหงาร,ร่งกายครัแบบแม่ว่าแข็งแรงนะนี่เนี่ยคอเดียวแหลกเนะิจอยแหงหากินข่าวกับอียมยูข้ขข้นขานแซบยุห่หางจ่อย ว่าก็ไอโฟนสตอรี่อ่าท่นคลิปนี้กับเขาจะลงเพลงสนิทด้วพี่น้องเด้อได้พี่น้องเพราะทำไมขึ้นหน้าครับยูดดีมีแห้งสักผุสกคนเนาะุผักแข็งแรงเด้อพี่น้องผักช้าพี่น้องชอบแบบกายกับผักเช้ากับน้องเคยจะพี่น้องอ่านั่นนั่นนั่นฝากติดตามช่องเด้อพี่น้องแม่แตทั้งเฮาแล้วกันน้องเคยิ่อนขอบพุกคนไลน์ขอบคนหลวงหนาเนาะที่ ตามหัดส้มกิบไก่แล้วก็เดี๋ยวขอพูดลงหน้าสำหรับน้องใคยถอดจอยเนาะเอฟซี <FC S 2> คนเก่าหรือว่าคนเขามาใหม่เนาะขอให้ทุกฐานเดีดีไม่แห้งหรือผักแข็งแรงเด้อพี่น้อ <c oughs> าะไม่แห <c oughs> ้งพี่น้อง